ไม่กี่วันหลังหย่าผัวเก่ากลับใช้เงินของเธอไปขอผู้หญิงอีกคนแต่งงานต่อหน้าผู้คนมากมาย ทว่าสิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือทุกบาททุกสตางค์ยังอยู่ในกำมือของเธอ และในวันนั้นเอง ท่ามกลางห้างหรูผู้ชายที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าต้องอับอายจนแทบแทรกแผ่นดินนี้ อยากรู้ใช่ไหมว่าเธอจัดการเขายังไง ฟังเรื่องนี้แล้วคุณจะไม่มีวันลืม หย่าปุ๊บผัวเก่าก็เอาเงินฉันไปขอชู้แต่งงานปั๊บเลยจัดให้ อายัดแบล็คการ์ด 12 ใบให้หน้าแหกกลางห้าง ฉันยังจำเสียงประตูห้องพิพากษาปิดลงได้ เย็นวาบไหลผ่านสันหลังเหมือนลมหายใจสุดท้ายของความสัมพันธ์ แววตาของเขาไร้แววเศร้า มีแต่รอยยิ้มแปลกประหลาดคล้ายคนที่รอจะได้ปลดโซ่ตรวน ไม่ถึง1 อาทิตย์หลังหย่า ข่าวลือก็กระจายมาถึงหูฉัน เขาพาชู้สาวเดินเข้าร้านเพชร เลือกแหวนมั่นด้วยบัตรแบล็คการ์ดที่ฉันเป็นคนออกให้ หัวใจฉันเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก กลิ่นหอมฉุนของน้ำหอมราคาแพงในออฟฟิศกลับกลายเป็นกลิ่นเหม็นรำคาญ ภาพในหัวฉันคือเขายื่นบัตรตรงหน้าแคชเชียร์อย่างภาคภูมิใจ ในวินาทีนั้นฉันนั่งนิ่ง มือกำโทรศัพท์แน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เสียงติ๊กของนาฬิกาแขวนบนผนังดังถี่ราวกับย้ำเตือนว่าเวลาแห่งการแก้เกมมาถึงแล้ว ฉันโทรหาธนาคารทันที น้ำเสียงฉันเรียบเย็นแต่แฝงด้วยคมมีด อายัดบัตรทุกใบค่ะทั้ง 12 ใบ เสียงพนักงานตอบกลับอย่างสุภาพค่ะคุณลูกค้าจะดำเนินการทันที หัวใจฉันคลายออกช้าๆ ดวงตาสั่นระริกด้วยแรงสะใจที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ภาพต่อมาคือแสงไฟสว่างจ้าของห้างหรู ผู้คนเดินขวักไขว่ เสียงเพลงเปิดเบาๆคลอไปกับกลิ่นกาแฟคั่วใหม่ ฉันเดินตามหลังพวกเขาไปอย่างเงียบๆ เขาแต่งตัวหรูหราสูทสีกรมท่า เธอสวมเดรสยิบระยับที่สะท้อนแสงไฟเหมือนคริสตัล เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังชัดเจน เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดหมุน เหลือเพียงเสียงหัวเราะนั้นที่บาดลึกลงกลางอกฉัน เขาหยิบบัตรแบล็คการ์ดขึ้นมา ส่องประกายแวววาวราวกับเป็นบัตรเชิดชูศักดิ์ศรี แล้วยื่นให้แคชเชียร์ตรงหน้า วินาทีที่แคชเชียร์รูดบัตร เสียงปฏิเสธการทำรายการก็ดังออกมา สว่างวาบบนหน้าจอเครื่องรูด ใบหน้าเขาแข็งค้าง รอยยิ้มเลือนหายเหงื่อเริ่มผุดเม็ดเล็กๆตามขมับ แคชเชียร์พยายามรูดซ้ำ แต่ข้อความเดิมยังคงขึ้น ผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามอง เสียงกระซิบดังแทรกจากทุกทิศทาง สายตาหลายคู่จับต้องราวกับกำลังชมละครฉากใหญ่ เธอที่อยู่ข้างๆทำหน้าเหยเก มือเลื่อนออกจากแขนเขาอย่างช้าๆ เหมือนคนเพิ่งรู้ว่าตัวเองจับผิดข้าง หัวใจฉันเต้นช้าลง ทุกการเต้นเต็มไปด้วยความสะใจอันเงียบสงัด เขาหันซ้ายหันขวา สีหน้าซีดเผือดเหมือนคนไร้ที่พึ่ง เสียงในลำคอแหบพร่าพยายามแก้ตัวแต่ไม่ทัน และฉันยืนมองอยู่ไม่ไกล รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้า เย็นชาและเต็มไปด้วยความหมาย สายตาของเราประสานกันชั่วขณะ เขาเบิกตากว้าง เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าใครคือผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ ฉันยกมุมปากขึ้นนิดเดียว รอยยิ้มที่ไม่ต้องใช้คำอธิบาย แต่กลับคมกริบยิ่งกว่ามีด เสียงโทรศัพท์เขาดังขึ้น เขารีบกดรับเสียงสั่นเครือ ครับ ครับ ผมจะจัดการเอง แต่แคชเชียร์ยังยืนรอ เครื่องรูดบัตรยังขึ้นคำว่าปฏิเสธ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอึดอัด ชู้สาวข้างกายเริ่มกระซิบเสียงห้วน ทำไมจ่ายไม่ได้คุณบอกว่ามีเงินไม่ใช่เหรอ น้ำเสียงเธอแหลมจนคนรอบข้างหันมามอง เขาเหงื่อซึมเต็มหน้า มือสั่นเกาะบัตรแน่นแต่บัตรก็เป็นเพียงพลาสติกไร้ค่า กลายเป็นของประดับที่ทำให้เขาอับอาย ฉันเดินเข้าใกล้ เสียงส้นสูงกระทบพื้นห้างดังชัดเจน ทุกก้าวเหมือนเป็นค้อนตอกลงกลางใจเขา บัตรใบนั้นฉันเอ่ยเสียงเย็น ฉันเป็นคนจ่ายตลอดคุณลืมไปแล้วหรือ สายตาทุกคู่หันมาที่ฉัน เขาหน้าซีดจัดปากสั่นไม่กล้าเอ่ยคำใด เธอข้างกายถอยหลังไปก้าวหนึ่งเหมือนถูกเผาไฟ เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นจากฝูงชน เริ่มจากคนสองคน แล้วขยายเป็นวงกว้าง เหมือนคลื่นที่ซัดกระแทกเข้าหาเขา เขาก้มหน้า มือกำบัตรจนสั่น แววตาไร้หนทางหนี ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ทำท่าจะถ่ายรูป เขารีบโบกมือส่ายหัว อย่าได้โปรดอย่า แต่ฉันไม่กดถ่าย ฉันเพียงยกยิ้มเย็น นี่คือราคาของการทรยศ ชู้สาวหันมาต้องเขา แววตาเต็มไปด้วยความผิดหวังและขยะแขยง เธอสะบัดแขนออกจากเขาอย่างแรง เสียงกระเป๋าสะพายกระทบพื้นดังตึก ผู้คนเงียบลงทันที บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก ฉันหันหลังกลับ ปล่อยให้เขายืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางฝูงชน สายตานับสิบคู่ยังคงจับจ้องไปที่เขา แต่เสียงก้าวเดินของฉันกลับมั่นคง แสงไฟห้างสาดลงมาทำให้รอยยิ้มฉันชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ภาพสุดท้ายในสายตาฉัน คือเขาคุกเข่าลงกับพื้น มือกุมศีรษะ เสียงสะอื้นถูกกลืนหายไปกับเสียงเพลงในห้าง และเสียงในใจฉันก้องชัด เขาคือคนที่เลือกเส้นทางนี้เอง ไม่มีใครบังคับ ฉันก้าวพ้นประตูห้าง ลมเย็นพัดต้องใบหน้า กลิ่นอิสระโชยเข้ามาเต็มปอด ทุกก้าวที่เดินออกไป เต็มไปด้วยความภาคภูมิ เต็มไปด้วยการปลดปล่อย แสงไฟของเมืองยามค่ำคืนพร่างพราว เสียงรถยนต์แทรกเข้ามา แต่ไม่มีสิ่งใดดังเท่าเสียงหัวใจฉัน ที่เต้นอย่างสงบเย็นชาและเป็นอิสระ และในความเงียบสงัดของค่ำคืนนั้น ฉันรู้ว่าเกมเพิ่งเริ่มต้น แต่ผู้แพ้ได้ถูกประกาศไปแล้ว ฉันเดินตรงไปยังลานจอดรถ ไฟนีออนส่องสว่างพร่างพราย เงาของฉันทาบลงบนพื้นคอนกรีต ราวกับประกาศชัยชนะอย่างเงียบงัน เสียงรองเท้าส้นสูงยังดังก้อง ทุกก้าวเหมือนทิ่มแทงหัวใจของใครบางคนที่ยังติดค้างอยู่ในห้าง ฉันไม่เหลียวหลัง เพราะรู้ดีว่าภาพข้างหลังได้ตายไปแล้ว สายลมพัดโชยเข้ามา กลิ่นน้ำมันเครื่องเจือปนกับความชื้นในอากาศ แต่กลับทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นกว่าที่เคย ประตูรถหรูเปิดออก แสงไฟในรถส่องสว่าง เบาะหนังเย็นสัมผัสหลังฉันอย่างอ่อนโยน ต่างจากสัมผัสอุ่นลวงโลกที่เขาเคยมอบให้ ฉันนั่งนิ่งปล่อยให้ความคิดไหลเวียน เสียงหัวเราะในห้างยังแว่วมาในหู ราวกับเป็นเสียงปรบมือสรรเสริญ ให้กับฉากอวสานของคนทรยศ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง ข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารยังคงขึ้น บัตรทั้งหมดถูกอายัดเรียบร้อยแล้ว แค่ประโยคเดียวก็เหมือนเส้นด้ายสุดท้ายถูกตัดขาด ริมฝีปากฉันยกยิ้มอย่างเย็นชา สายตาหลุบต่ำ นิ้วไล้ไปตามหน้าจอโทรศัพท์ แต่หัวใจฉันกลับเต้นอย่างสงบนิ่ง ในกระจกมองหลัง ฉันเห็นภาพตัวเองชัดเจน ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป แต่เป็นผู้ตัดสินชะตา ท้องฟ้ายามค่ำคืนส่องดาวเล็กๆระยิบระยับ เหมือนจะย้ำเตือนว่าอีรักครั้งใหม่นี้คือความจริง ไม่ใช่ภาพลวง เครื่องยนต์ติดเสียงดังกระหึ่ม ฉันกดคันเร่งรถเคลื่อนออกจากลานจอด ทุกอย่างข้างหลังถูกทิ้งไว้กับความมืดและความอับอาย บนถนนใหญ่ ไฟจราจรส่องสะท้อนกับกระจก เสียงเครื่องยนต์ผสานกับเสียงหัวใจ เหมือนบทเพลงใหม่ที่ไร้เขา ฉันหายใจเข้าลึก ปล่อยความเจ็บปวดเก่าหลุดออกไปพร้อมลมหายใจ ทุกสิ่งที่เคยกักขังฉันไว้ พังทลายหมดสิ้น ภาพเขาที่คุกเข่าในห้างยังแทรกมาในหัว ดวงตาแดงก่ำปากสั่นพึมพำ นั่นคือภาพที่จะติดตรึงเขาไปชั่วชีวิต และฉันก็ไม่ต้องการลบมันออก ในกระเป๋าถือยังมีซองเอกสาร เอกสารหย่าที่เพิ่งเซ็นไม่กี่วันก่อน แต่วันนี้มันไม่ใช่แค่กระดาษ มันคือกุญแจไขโซ่ตรวนทั้งมวล ฉันขับรถมุ่งหน้าไปยังถนนสายหลัก แสงไฟเมืองใหญ่ต้อนรับเหมือนอ้อมกอด ฉันไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะความเข้มแข็งได้กลายเป็นเพื่อนแท้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าจอ ฉันมองมันด้วยสายตาเย็นชา แล้วกดปิดทันที ไม่มีความลังเล ไม่มีความอ่อนแอเหลืออยู่ เพราะฉันรู้ว่า เขาไม่คู่ควรกับแม้แต่คำตอบสั้นๆจากฉันอีกแล้ว ท้องถนนทอดยาวออกไปข้างหน้า เหมือนชีวิตบทใหม่ที่รออยู่ ไฟส่องทางเรืองรอง ทุกก้าวต่อไปคือการเดินของคนที่เลือกเส้นทางเอง ในหัวฉันไม่มีเสียงร้องไห้หลงเหลือ มีเพียงเสียงหัวเราะเย็นๆที่ดังขึ้นในความเงียบ เพราะฉันคือผู้กำหนดเกม และเขาคือหมากที่แพ้ไปแล้ว คืนนี้เมืองทั้งเมืองส่องแสงสวยงาม แต่ในใจฉันกลับสว่างยิ่งกว่า ความมืดที่เขาพยายามสร้าง ถูกทำลายจนหมดสิ้น ฉันกดวิทยุในรถ เสียงดนตรีไพเราะลอยออกมา กลบเสียงอดีตที่เคยตามหลอกหลอน เหลือเพียงทำนองใหม่แห่งอิสระ ฉันรู้สึกได้ถึงอากาศสดใหม่ที่ไหลผ่าน ทุกสิ่งรอบตัวพลันชัดเจน ราวกับโลกทั้งใบกลับมาสดใสอีกครั้ง และนั่นคือครั้งแรก ที่ฉันยิ้มด้วยหัวใจจริงๆ ไม่ใช่รอยยิ้มที่เอาไว้ปกปิดน้ำตา คืนนี้ ฉันไม่ได้แค่เอาคืน แต่ฉันได้ชีวิตกลับคืนมา และสำหรับเขา สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือความว่างเปล่า และความอับอายที่ไม่มีวันลบเลือน ถนนยามค่ำคืนทอดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ไฟถนนเรียงรายราวกับแถวเทียน ส่องเส้นทางให้ฉันมุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ฉันมองกระจกหลังอีกครั้ง ไม่มีเงาของเขา ไม่มีร่องรอยของอดีตที่เคยพันธนาการฉันไว้ เสียงลมพัดเข้ามาทางกระจกแง้ม เย็นเฉียบแต่ผิวแก้ม ให้ความรู้สึกเหมือนล้างคราบโคลนที่เคยเกาะหัวใจ ดวงตาฉันมองตรงไป เส้นขอบฟ้าไกลลิบล้อมด้วยแสงดาว ทุกแสงเหมือนประกายของอิสระ ฉันคิดถึงวันที่เคยร้องให้คนเดียว เสียงสะอื้นเคยสะท้อนในห้องมืด แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะฉันได้เลือกยืนในแสงสว่าง ภาพเขาที่คุกเข่าในห้างยังวงเวียนอยู่ มันไม่ใช่เพราะฉันเสียใจ แต่มันคือภาพยืนยันว่าเขาพ่ายแพ้ต่อการกระทำของตัวเอง เสียงดนตรีในรถแผ่วเบา คล้ายเสียงกล่อมที่ปลอบขวัญ และในทำนองนั้นฉันได้ยินเสียงหัวใจตนเองเต้นอย่างมั่นคง ไฟสัญญาณเปลี่ยนเป็นเขียว ฉันกดคันเร่ง รถพุ่งไปอย่างราบรื่น เหมือนชีวิตที่กำลังเริ่มวิ่งสู่เส้นทางใหม่ ข้างทางมีป้ายร้านกาแฟเปิดไฟสว่าง ฉันตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป คืนนี้ฉันอยากนั่งจิบกาแฟกับความเงียบ และฉลองให้กับชัยชนะเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ประตูร้านเปิดออก กลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟคั่วสดลอยมากระทบจมูก อบอุ่นและเข้มข้น แตกต่างจากความเย็นชาที่ฉันเพิ่งแสดงออก ฉันเลือกนั่งที่มุมติดกระจก มองเห็นถนนที่เต็มไปด้วยไฟนีออน ผู้คนยังเดินผ่านไปมา แต่ฉันกลับรู้สึกว่าทุกอย่างสงบอย่างประหลาด แก้วกาแฟถูกวางลงตรงหน้า ไอน้ำลอยขึ้นเป็นสาย ฉันยกแก้วขึ้นจิบ รสขมอุ่นไหลผ่านลำคออย่างนุ่มนวล มันคือรสชาติของการเริ่มต้นใหม่ รสชาติที่ไม่ต้องแบ่งปันกับใคร และไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหักหลัง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อของเขายังคงปรากฏบนหน้าจอ ฉันต้องมองสักพัก แล้วกดบล็อกอย่างไร้ความลังเล ความเงียบกลับคืนมา ฉันยกแก้วกาแฟขึ้นอีกครั้ง ยิ้มบางๆให้กับเงาของตัวเองในกระจก หญิงสาวที่เข้มแข็งกว่าที่เคยเป็น ในหัวฉันไม่ได้วางแผนล้างแค้นอีกต่อไป สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ คือการก้าวไปข้างหน้า และสร้างชีวิตใหม่ด้วยมือของฉันเอง แต่ลึกๆในใจ ฉันก็รู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมภาพคืนนั้น ภาพที่เขาถูกหักหลังด้วยบัตรเครดิตที่เคยใช้ข่มผู้อื่น กลับกลายเป็นกับดักที่ทำให้เขาอับอายที่สุด เขาอาจตามมางอ อาจตามมาขอความเห็นใจ แต่ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนได้อีกแล้ว ฉันหันหน้ามองถนนที่ส่องแสงไฟ ทุกเส้นทางกำลังเรียกหา และฉันพร้อมที่จะเลือกเส้นที่ไม่มีเขาอยู่ด้วย แก้วกาแฟวางลงบนโต๊ะ เสียงกระทบเบาๆก้องในหู เหมือนสัญญาณบอกว่าการเริ่มต้นได้เริ่มขึ้นแล้ว คืนนี้ฉันไม่ใช่คนที่ถูกทิ้งอีกต่อไป ฉันคือคนที่เลือกเดินออกมาเอง และทุกก้าวจากนี้ไป จะไม่ใช่ก้าวที่ต้องหันกลับไปมองอดีตอีกแล้ว โลกภายนอกยังคงหมุนไป ผู้คนยังคงเดินสวนกันไม่หยุด แต่ในหัวใจฉัน มันสงบราวกับได้กลับบ้านหลังใหม่ที่สร้างจากความเข้มแข็งของตัวเอง ฉันวางมือบนแก้วกาแฟที่ยังอุ่น ปลายนิ้วรับรู้ถึงความร้อนที่ค่อยๆแผ่ซ่าน มันเหมือนพลังงานใหม่ที่หล่อเลี้ยงหัวใจฉัน สายตาฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนเต็มไปด้วยไฟและผู้คน แต่ฉันกลับรู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่เหนือทุกสิ่ง เสียงเพลงแจ๊สเบาๆดังจากลำโพงในร้าน จังหวะนุ่มนวลพาใจล่องลอย ทุกโน้ตเหมือนย้ำว่าฉันได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ ฉันนึกถึงวันที่เคยฝากชีวิตไว้กับเขา วันที่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อรักษาความรัก แต่ค่ำคืนนี้พิสูจน์แล้วว่า ไม่มีใครควรค่าแก่การสูญเสียศักดิ์ศรี ความทรงจำที่เคยเจ็บปวด ตอนนี้กลายเป็นเพียงเถ้าถ่าน มันไม่อาจทำร้ายฉันได้อีก ประตูร้านกาแฟเปิดออก เสียงกระดิ่งสั่นไหว ฉันเหลือบมองเห็นคู่รักเดินเข้ามา หัวเราะสดใสราวกับโลกทั้งใบเป็นของพวกเขา ฉันยิ้มบางๆ ไม่ใช่เพราะอิจฉา แต่เพราะฉันรู้ว่า วันหนึ่งฉันก็จะหัวเราะได้แบบนั้น กับใครสักคนที่เห็นค่าของฉันจริงๆ เสียงโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เขา แต่เป็นเพื่อนสนิทที่ฉันไม่ได้คุยนานแล้ว เฮ้ได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วเสียงเธอสั่น เธอโอเคใช่ไหม ฉันหัวเราะเบาๆ โอเคกว่าที่เคยเป็นซะอีก ปลายสายเงียบไปสักพัก แล้วเสียงหัวเราะของเพื่อนก็ดังตามมา อบอุ่นจนหัวใจฉันเบิกบาน ฉันพูดต่ออย่างมั่นใจ ฉันไม่ได้สูญเสียอะไรหรอก แต่ฉันได้คืนในสิ่งที่มีค่าที่สุด ตัวฉันเอง น้ำเสียงฉันหนักแน่น ทุกคำเหมือนตรึงแน่นลงบนโต๊ะไม้ในร้าน เสียงฝนเริ่มโปรยปรายลงมานอกหน้าต่าง เม็ดน้ำเกาะบนกระจกเป็นสาย กลายเป็นภาพพร่ามัวสวยงามเหมือนภาพวาด ฉันยกแก้วกาแฟขึ้นดื่มอีกครั้ง ความขมอบอุ่นซึมซาบเข้าไปในลมหายใจ มันคือรสชาติของอิสรภาพที่ฉันรอคอยมานาน ฉันวางสายกับเพื่อน แต่ความอบอุ่นยังคงอยู่ในใจ เหมือนมีใครบางคนคอยโอบกอดฉันจากระยะไกล เสียงฝนกระทบหลังคาดังถี่ บรรยากาศในร้านยิ่งสงบ ฉันปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับเสียงนั้น แสงไฟถนนสะท้อนกับหยดฝน เหมือนเพชรที่พร่างพราวเต็มเมือง ฉันยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพเก็บไว้ เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่า ความงดงามไม่จำเป็นต้องมาพร้อมใครสักคน ฉันนั่งพิงเก้าอี้ ปล่อยไหล่ให้ผ่อนคลาย ในอกโล่งเหมือนหายใจได้เต็มปอดเป็นครั้งแรก แล้วความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมา ฉันอยากเดินทาง อยากออกไปเห็นโลกที่กว้างกว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมา ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการก้าวไปหาสิ่งใหม่ เพื่อเติมเต็มหัวใจให้มากกว่าที่เคย ฉันหยิบปากกาออกมา เขียนโน้ตสั้นๆ ลงในสมุดเล็ก เริ่มต้นใหม่เดินต่อไปอย่าหยุดเพราะอดีต ตัวหนังสือเรียบง่าย แต่กลับทำให้ดวงตาฉันพร่ามัวไปด้วยน้ำตา น้ำตาที่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเศร้า แต่คือการปลดปล่อย ฉันหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะนั้นเบาแต่จริงใจ และมันคือเสียงที่ฉันไม่ได้ยินจากตัวเองมานานเหลือเกิน ฝนยังคงตก แต่หัวใจฉันกลับอบอุ่นกว่าที่เคย เพราะฉันรู้แล้วว่า พายุที่แท้จริงได้ผ่านพ้นไปแล้ว จากนี้ไป ไม่ว่าจะเจอฝนหนักหรือฟ้าใส ฉันก็พร้อมเผชิญด้วยตัวเอง และคืนนี้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกหักหลังอีกต่อไป แต่ฉันคือผู้หญิงที่ลุกขึ้นมา และเลือกเส้นทางใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแรงที่สุด ฉันปิดสมุดโน้ตเล่มเล็ก วางมันลงข้างแก้วกาแฟ แสงไฟในร้านสะท้อนบนปกสมุด เหมือนเป็นประกายแห่งสัญญาใหม่กับตัวเอง เสียงฝนยังคงโปรยปรายไม่หยุด ละอองน้ำเกาะบนกระจกใส ทุกหยดราวกับลบล้างบาดแผลเก่าออกไปทีละน้อย ฉันหายใจเข้าลึก ความเย็นสดชื่นแล่นผ่านร่าง ทุกลมหายใจเป็นการย้ำเตือน ว่าฉันยังอยู่และยังแข็งแรง ในหัวฉันคิดถึงสิ่งที่อยากทำ อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากเดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไป อยากหัวเราะกับคนแปลกหน้าที่อาจกลายมาเป็นเพื่อน ฉันนึกภาพชายหาด แสงแดดสะท้อนผืนน้ำ เสียงคลื่นกระทบฝั่งอย่างอ่อนโยน มันคือภาพของอิสระที่ฉันโหยหามาตลอด แต่ก่อนเคยคิดว่าอิสระนั้นต้องมีคู่ แต่วันนี้ฉันเข้าใจแล้ว ว่าความสุขสามารถเกิดขึ้นได้ แม้เพียงแค่ฉันคนเดียว เสียงหัวเราะของผู้คนในร้านดังขึ้นโต๊ะใกล้ๆมีเด็กหญิงตัวเล็กกำลังเล่นกับแม่ เสียงหัวเราะใสนั้นกระแทกใจฉันอย่างอบอุ่น ฉันยิ้มโดยไม่รู้ตัว โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป ไม่มีใครหยุดเพื่อความเจ็บปวดของฉัน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันลุกขึ้นมา เพราะไม่มีใครจะช่วยฉันได้นอกจากตัวเอง ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง เปิดแอปจองตั๋วเครื่องบิน นิ้วเลื่อนหาปลายทางใหม่ หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นแทนที่จะหวาดกลัว จอแสดงภาพเมืองใหญ่ที่ฉันไม่เคยไป แสงไฟตึกสูงระยิบระยับ เหมือนเรียกให้ฉันไปพบเจอเรื่องราวใหม่ ฉันกดจองโดยไม่ลังเล ข้อความยืนยันส่งเข้ามาทันที การจองสำเร็จ ประโยคสั้นๆที่ทำให้ฉันยกยิ้มกว้าง เพราะนี่ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเดินไปหาชีวิตจริง ฉันนั่งนิ่งสายตามองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง ฝนเริ่มเบาลง หยดน้ำที่ไหลบนกระจกเริ่มใสจนเห็นไฟถนนชัดเจน เหมือนโชคชะตาที่เคยพร่าเลือนกำลังค่อยๆชัดเจน ในใจก้องเสียงมั่นคง ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ฉันนึกย้อนถึงค่ำคืนนั้นในห้าง เสียงเครื่องรูดบัตรที่ปฏิเสธ เสียงหัวเราะเยาะจากคนรอบข้าง และใบหน้าซีดเผือดของเขา มันไม่ใช่ความทรงจำเจ็บปวด แต่มันคือเครื่องย้ำเตือน ว่าฉันได้เลือกแล้วและฉันชนะ ฉันหัวเราะออกมาเบาๆ เสียงหัวเราะครั้งนี้เต็มไปด้วยพลัง แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา ที่เคยหัวเราะเพื่อกลบเสียงสะอื้น พนักงานเสิร์ฟเดินเข้ามาเก็บแก้ว เธอยิ้มให้ฉันอย่างสุภาพ และฉันก็ยิ้มตอบด้วยหัวใจที่โปร่งใส ฉันลุกขึ้นจากเก้าอี้ หยิบสมุดโน้ตกับกระเป๋า เสียงเก้าอี้เสียดสีกับพื้นไม้ดังเบาๆ เหมือนประกาศว่าฉันพร้อมจะก้าวต่อ เมื่อก้าวออกจากร้าน อากาศเย็นสดชื่นหลังฝนตกโอบกอดฉัน ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟเป็นเงา เหมือนพรมรองรับก้าวแรกของชีวิตใหม่ ฉันเดินไปยังรถที่จอดอยู่ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่ก้าวของเหยื่อ แต่เป็นก้าวของผู้ชนะ ฉันเปิดประตูรถ แสงไฟภายในส่องสว่าง ราวกับเชื้อเชิญให้เริ่มบทใหม่ ฉันนั่งลงอย่างสงบ มือจับพวงมาลัย รู้สึกถึงพลังที่อยู่ในกำมือ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของฉัน ไม่มีใครสามารถพรากไปได้อีก เครื่องยนต์ติดขึ้น เสียงก้องดังอบอุ่นในหู มันไม่ใช่แค่เสียงเครื่องยนต์ แต่มันคือเสียงของเสรีภาพ ฉันเหยียบคันเร่ง รถเคลื่อนไปบนถนนเปียกฝน แสงไฟสะท้อนเหมือนดาวที่หล่นลงมาบนพื้น ฉันขับฝ่าความมืดไปด้วยหัวใจที่สว่างที่สุด และในค่ำคืนนี้ ฉันไม่ต้องการคำอธิบายจากใคร เพราะฉันรู้แล้วว่า ชีวิตที่เหลือจะเป็นของฉันเพียงคนเดียว ท้องถนนยามค่ำคืนทอดยาวออกไปไม่สิ้นสุด เสียงใบปัดน้ำฝนเคลื่อนไหวช้าๆ กวาดหยดน้ำออกจากกระจกหน้ารถ เปิดทางให้สายตาฉันมองเห็นอนาคตชัดเจน แสงไฟริมทางพร่างพราย สะท้อนเป็นเส้นทางเรืองรอง ทุกก้าวย่างของล้อรถคือการประกาศ ว่าฉันไม่หันกลับไปหาอดีตอีกแล้ว ในอกฉันสงบ แต่ลึกๆก็เต็มไปด้วยพลังที่พลุ่งพล่าน ราวกับเปลวไฟที่กำลังโหมแรง เพราะรู้ว่าฉันได้หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหมด ฉันคิดถึงใบหน้าซีดเผือดของเขา เสียงเครื่องรูดบัตรที่ปฏิเสธดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า สายตาผู้คนที่จ้องมอง และเสียงหัวเราะที่กรีดแทงหัวใจเขา ความทรงจำเหล่านั้นไม่ทำให้ฉันเจ็บอีก แต่มันกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า บทเรียนที่สอนว่า ศักดิ์ศรีของฉันไม่มีใครมาทำลายได้ ฉันขับรถเรื่อยๆ ผ่านตึกสูงที่ไฟยังสว่างไสว ผ่านร้านอาหารที่ยังคึกคัก และผ่านผู้คนที่ยังมีเรื่องราวของตนเอง ทุกคนบนถนนต่างมีเส้นทาง แต่เส้นทางของฉันเพิ่งเริ่มขึ้นใหม่ และครั้งนี้ฉันจะเป็นคนกำหนดด้วยตัวเอง เสียงโทรศัพท์สั่นขึ้นอีกครั้ง ข้อความเด้งขึ้นมา คราวนี้เป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นตา แต่ฉันเดาได้ทันทีว่าเป็นใคร ฉันไม่เปิดอ่าน เพียงแค่กดลบทิ้งทันที เพราะไม่มีข้อความใดจากเขา ที่มีค่ามากพอให้รบกวนความสงบของฉัน ถนนทอดยาวนำฉันไปยังสะพานใหญ่ น้ำในแม่น้ำเบื้องล่างสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ เหมือนเพชรนับพันเม็ดไหลไปตามกระแสน้ำ ฉันชะลอรถเล็กน้อยมองภาพนั้นอย่างนิ่งงัน หัวใจฉันพองโต ไม่ใช่เพราะความรักจากใคร แต่เพราะความรักที่ฉันมีให้ตัวเอง มันอบอุ่นและมั่นคงกว่าที่เคยได้รับ ฉันหัวเราะเบาๆ หัวเราะกับความจริงที่ว่า ฉันไม่เคยต้องการคนที่หักหลัง แต่ฉันต้องการแค่ตัวเองที่เข้มแข็ง ลมเย็นพัดผ่านกระจกที่แง้มไว้ กลิ่นดินเปียกหลังฝนโชยเข้ามา มันช่างหอมหวาน เหมือนคำสัญญาของวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง เมื่อข้ามสะพานไปได้ เมืองทั้งเมืองก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ตึกสูงส่องแสงระยิบระยับ ราวกับจักรวาลที่เปิดกว้างให้ฉันก้าวเข้าไป ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเกิดใหม่ ราวกับผู้หญิงอีกคนที่ฉันไม่เคยรู้จัก ผู้หญิงที่ไม่กลัวความโดดเดี่ยว และไม่อ่อนแอให้ใครเหยียบย่ำอีก เสียงเครื่องยนต์ดังต่อเนื่อง ล้อรถหมุนไปตามเส้นถนนชื้นฝน ฉันไม่เร่งรีบ แต่ทุกการเคลื่อนไหวมั่นคงและแน่วแน่ ฉันหันไปหยิบสมุดโน้ตเล่มเล็กจากเบาะข้าง เปิดหน้าที่เขียนไว้ก่อนหน้านี้ ประโยคยังคงชัดเจน เริ่มต้นใหม่เดินต่อไปอย่าหยุดเพราะอดีต ดวงตาฉันพร่ามัวเล็กน้อย แต่หัวใจกลับยิ้มอย่างกว้าง เพราะคำเหล่านี้ไม่ใช่เพียงข้อความ แต่มันคือเส้นทางของชีวิตฉันจากนี้ ฉันขับผ่านไฟสัญญาณอีกจุด แสงสีแดงเปลี่ยนเป็นเขียว เหมือนสัญญาณอนุญาต ให้ฉันก้าวต่อโดยไร้การหยุดชะงัก และในค่ำคืนนี้ ท่ามกลางถนนที่เปียกฝนและแสงไฟเมือง ฉันได้รู้ความจริงข้อหนึ่ง ว่าฉันไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป ฉันคือผู้หญิงที่เลือกชะตาของตัวเอง และไม่มีใคร ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร สามารถพรากสิ่งนี้ไปได้อีกแล้ว ค่ำคืนนั้น ฉันจอดรถริมถนนสายเล็ก มองไฟเมืองไกลลิบที่ยังคงสว่าง มันไม่ใช่เพียงแค่แสงไฟ แต่มันคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ลมพัดเบาๆ กลิ่นดินหลังฝนยังคงหอมอวล หัวใจฉันสงบ เหมือนปลดพันธนาการที่กักขังมานาน อดีตอาจเต็มไปด้วยบาดแผล แต่ทุกแผลก็สอนให้ฉันแข็งแรง ทุกน้ำตาที่ไหลเคยเจ็บปวด วันนี้กลับกลายเป็นประกายให้ฉันก้าวต่อ ฉันยกมือกอดตัวเอง ยิ้มอย่างอ่อนโยน เพราะรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มจากตัวฉันเอง เสียงนาฬิกาในโทรศัพท์ดังบอกเวลา เที่ยงคืนพอดี ช่างเหมาะกับการประกาศอย่างเงียบๆว่าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฉันสตาร์ทรถอีกครั้ง พาใจและชีวิตไปข้างหน้า ปล่อยอดีตไว้เบื้องหลัง โดยไม่มีความแค้นใดหลงเหลือ สุดท้ายแล้ว เขาอาจได้เพียงความอับอาย แต่ฉันได้สิ่งที่มีค่ากว่านั้น คืออิสรภาพศักดิ์ศรีและความสุขที่แท้จริง ไฟถนนทอดยาวนำฉันเข้าสู่เมือง และในความมืดที่รายล้อม ฉันรู้สึกถึงพลังของตัวเอง พลังที่จะไม่ยอมให้ใครพรากรอยยิ้มไปได้อีก เรื่องราวของฉันจบที่การหย่า แต่ชีวิตของฉันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นใหม่อย่างแท้จริง